สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้ทางช่องจะพามาเล่นลูกกลิ้งอีกค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรง เรามาเล่นกันเลยจ้า การเล่นลูกกลิ้ง จะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วแกนกลางลำตัวเรายังแข็งแรง ขาแข็งแรงแขนช่วงไหล่ แถมยังได้ซิกแพค ปั้นร่องสิบเอ็ดด้วยค่ะ